สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาให้เห็นกันนะคะ ถ่ายทอดสดให้เห็นเลยนะคะว่าเพจของเรานะคะ <coughs> มีสินค้าพร้อมจัดส่งจริงๆนะคะ ถ้าใครนะคะสนใจที่อยากจะ ทานนมผึ้งนะคะ แล้วกลัวเจอของปลอมนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ เราการันตีนะคะว่าเพจของเรานะคะจัดจำหน่ายนมผึ้งเนเจอร์คิงของแท้ 100% นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะถูกหลอกนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าสั่งสินค้าแล้วจะไม่ได้รับสินค้านะคะ คุณได้รับสินค้าแน่นอนนะคะ แล้วสินค้านะคะก็เป็นของแท้มีคุณภาพทุกชิ้นค่ะ ตัวพลอยเองนะคะ ตัวแม่ค้าเองนะคะ ก็ทานด้วยเหมือนกันนะคะ ทานนมผึ้งเนเจอร์คิงยี่ห้อนี้เหมือนกันนะคะ ก็จะมาแนะนำนะคะว่านมผึ้งเนเจอร์คิงของเรานะคะ ของแท้มีแค่2ขนาดเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังสงสัยนะคะว่านมผึ้ง เนเจอร์คิงนะคะ ของแท้มีกี่ขนาดนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกนะคะว่ามีแค่2ขนาดเท่านั้นนะคะ 1นะคะ ขนาด 120 เม็ดนะคะ เป็นกระปุกเล็กแบบนี้นะคะ ราคา 590 บาทนะคะ ถ้าโอนบริการส่งฟรีค่ะ จัดส่งฟรีนะคะ ถ้าเก็บปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม 60 บาทค่ะ แล้วก็ขนาดที่2นะคะ ก็คือกระปุกใหญ่นะคะ ขนาด 365 เม็ดนะคะ 1,390 บาทนะคะ บริการจัดส่งฟรีโอนนะคะ ถ้าเก็บปลายทางนะคะ บวกเพิ่มอีก 60 บาทนะคะ ของแท้นะคะ นมผึ้งเนเจอร์คิงของแท้มีแค่2ขนาดเท่านั้นนะคะ 120 เม็ดนะคะ แล้วก็ 365 เม็ดนะคะ 100 เม็ดไม่มีนะคะ ไม่มีผลิตแล้วนะคะ แล้วก็กระปุก 30 เม็ดก็ไม่มีค่ะ แต่เพจเรานะคะ ได้จัดชุดทดลองนะคะสำหรับคนที่อยากทดลองทานก่อนว่าทานแล้วจะดีไหม ทานแล้วจะเห็นผลไหม หรือสำหรับคนที่มีงบน้อยนะคะ เราก็แบ่งเป็นชุดทดลองให้นะคะ ชุดละ 30 เม็ดนะคะ บริการจัดส่งฟรีนะคะทั้งเก็บปลายทางแล้วก็ส่ง EMS นะคะ200 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่าเพจของเรานะคะไม่ได้ทักไปหาคุณลูกค้านะคะให้คุณลูกค้านะคะทักมาหาเรานะคะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะคะทักไปหาคุณลูกค้านะคะเพราะว่าเราต้องป้องกันแล้วก็ save ตัวเองก่อนนะคะเพื่อที่เราจะไม่สูญเสียทรัพย์นะคะแล้วก็ เพื่อป้องกัน คนที่แบบว่าเอารัดเอาเปรียบมาฉวยโอกาส อะไรหลายๆอย่างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพลอยเพจของเรานะคะจะย้ำตลอดนะคะว่าถ้าคุณลูกค้าสนใจ สั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามให้ทักข้อความเพจเข้ามาได้เลยค่ะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะคะทักไปหาคุณลูกค้านะคะแล้วคุณลูกค้านะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าสั่งสินค้ากับเพจเราแล้วจะไม่ได้สินค้าได้สินค้าทุกคนค่ะส่งสินค้าทุกวันค่ะ แจ้งสลิปนะคะแจ้งเลขพัสดุนะคะ14 16 นาฬิกา 16:30 น.นั่นก็คือ 4:30 น.ทุกๆวันนะคะ เพจของเราก็จะทำการแจ้งเลขพัสดุนะคะให้กับคุณลูกค้าทุก 4:30 นนะคะของทุกๆวันถ้าวันไหนไม่สะดวกส่งเราก็จะแจ้งคุณลูกค้าก่อนถ้าสินค้าหมดเราก็จะแจ้งคุณลูกค้าก่อนเพราะฉะนั้นนะคะสั่งสินค้ากับเพจเราคุณสบายใจได้เลย ได้สินค้าแน่นอนสินค้าเป็นของแท้แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ทำธุรกิจด้วยความที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมั่นใจได้เลยค่ะว่านมผึ้งนะคะของแท้ 100% ทานยังไงก็สุขภาพดีค่ะถ้าเป็นของปลอมลอกเลียนแบบนะคะทานยังไงก็ไม่มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะแถมอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราจะเลือกทานอาหารเสริมนะคะ โปรดพิจารณาเป็นพิเศษนะคะเพราะว่ามันมีอันตรายถึงชีวิตได้นะคะอยากให้ทุกท่านนะคะสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะเพราะว่า ถ้าเราเจ็บเราป่วยนะคะเราก็ไม่มีโอกาสที่จะไปทำอะไรได้เพราะฉะนั้นนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะใส่ใจเรื่องสุขภาพให้มากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะไม่มีโรคภัยก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ อย่าลืมนะคะ กระปุก 365 เม็ดนะคะ ราคา 1,390 บาทนะคะ จัดส่งฟรีโอน เก็บปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม 60 บาทนะคะ กระปุก 120 เม็ดนะคะ 590 บาทนะคะ จัดส่งฟรีโอนนะคะ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม 60 บาทนะคะ ถ้าสนใจสามารถทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ ทางเพจเรานะคะ ไม่มีการทักไปหาคุณลูกค้าก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คุณลูกค้าทักมาหาเรานะคะ ถ้ามีข้อความทักไปหาคุณลูกค้า นั่นไม่ใช่เพจเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องพิจารณาต้องป้องกันตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ก็มาบอกกับทุกคนนะคะว่าสินค้าของเรานะคะ มีจัดจำหน่าย นี่ค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ สินค้าของเรานะคะ มีพร้อมจัดจำหน่ายจัดส่งค่ะ จะเอากี่กระปุกนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ สินค้ามีพร้อมจัดส่งนะคะ ทุกคน รับประกันการันตีของแท้แน่นอนมีสติกเกอร์ทุก กระปุกจ้ะ ทั้งกระปุกเล็กกระปุกใหญ่นะคะ นี่นะคะ มีสติกเกอร์ กันปลอมลอกเลียนแบบนะคะ ทุกกระปุกนะคะ แล้วก็สินค้าของเรานะคะ มีจัดจำหน่ายทุกวันนะคะ วันไหนนะคะ ถ้าสินค้าขาดนะคะ สินค้าหมดนะคะ ก็จะแจ้งคุณลูกค้าก่อนทุกครั้งนะคะ ไม่ได้ รับออเดอร์แบบว่ามั่วๆนะคะ ทุกอย่างต้องจัดแจงให้คุณลูกค้ารับทราบทุกครั้งนะคะ โปร่งใสที่สุดแล้วก็ทำให้คุณลูกค้านะคะ สบายใจสะดวกสบายที่สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ รับรองว่าได้สินค้าของแท้แน่นอน 100% ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะโดนถูกหลอก ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ นี่ค่ะ สินค้ามีพร้อมจัดส่งค่ะทุกคน ทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ ขายทุกวันค่ะ วันไหนหยุดหรือวันไหนไม่ส่งสินค้าก็จะแจ้งคุณลูกค้าก่อนล่วงหน้าทุกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ สินค้ามีค่ะ โอเค ก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจของเราด้วยนะคะ กราบขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ